ครับสวัสดีครับพี่น้อง ฟังเจ้าสามกุกกับม่อมแก้วครับ คู่อ่างพร้อมพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกนกครับ เพิ่งได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่แหละครับ สามกุกเต็มครับพี่น้อง แล้วก็มีขนขาวอยู่หัวเพิ่นเส้นหนึ่งครับ ก็จะว่าลูกนกนี่มันได้เป็นลูกนกนะครับ เป็นลูกนกมานะครับ มาอยู่น้ำผมได้ห้าเดือนนี้เดือนที่หกแล้วครับ ช่วงนั้นได้เป็นลูกนกมากก็ได้เลี้ยงไว้ครับ เห็นขนขาวอยู่หัวเพิ่นครับ <coughs> ก็เลยลองเลี้ยงไว้ เลี้ยงขึ้นมาแล้วขันสามกุกครับ ขันสามกุกขนขาวอยู่หัวพร้อมมานี่ก็เลยได้ยินตอนผมอยู่ตารางนี่ยินเสียงเพิ่นคู่ว่ามันคู่อ่างพร้อมแล้วครับ พี่น้องค่ำหรือสองค่ำนี่แหละเอามาเบิ่งต้นโตน้ำกันครับบัดนี้ <coughs> ตัวตนมืดแน่เนาะพี่น้องหอยไปทั้งบ้านครับตัวตนเจ้านั่นครับขนขาวๆอยู่หัวเพิ่นครับเส้นหนึ่งกล้องกับบ่อนี่ครับ เป็นยังไงกล้องก็ดี ขนขาวสีหนึ่งอยู่หัวเพิ่นครับ ผมตัดต้นกล้วยตื่นบันเพิ่นละดิ้นครับ ห้าหกเดือนครับกะว่า ได้ขวบพุ่นละครับจังสิลองเบิ่ง จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับเพราะว่าไปได้ลูกนกมาพี่น้อง แค่แน่ครับ เข้าใกล้บ่ได้ตื่นกล้องเนาะ ครับ ขนขาวนี่เห็นชัดเลยครับอยู่ กระงอนพอดีครับ เอากล้องไปใกล้เป็นดินซ้ำพี่น้องเอ้ย กันช่วงกว่ามาเพิ่น บ่แกล้งครับ เจ้าสามกุก นะครับ กับม่อมแก้ว ช่วงผมอยู่ตารางนี้เพิ่นคู่สองสามค่ำนี่มีอ่างพร้อมครับที่แม่นเพิ่นบ่นั่น อยู่นี่บ่มีนกอ่างจักโตครับ ได้ยินเสียงคู่อ่างอยู่สองค่ำ สามค่ำพุ่นนะครับ นั่นก็ยังเป็นนกน้อยอยู่ รอเบิ่งเลี้ยงไว้ก่อนครับพุ่นละถึงขวบถึงหยังพุ่นละจังสิ แอบหัดลองมึงพุ่นขน สี่แกแดอยู่หั่นตื่นผมตัดกกล้วยแล้วดิ้นครับ ปลากล้วย เอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เอาเจ้าสามกุกมาให้เบิ่งครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่เราเจ้าคือปั๊มมันไว้แหกกล้วย